ผู้ใดไปซื้อปลามาแต่เส ไปละ
พี่งุ่น
วะ โอ้ยเอียงนี่เพี้ยว
เคียริคุขาว ใส่ปิ๊ก หวานเจี๊ยบ
ตำกระปุ่นนะครับมื้อนี้ครับทอดปลา
กับทอดปลา กินกับตำข้าวปุ้นนะครับ
แซ่บน้ำกันเรื่องปลาขาวพวกผมไปใส่ด่างมากมือนี่ คุณหาเบิ้ง นี่เราปลาขาวไอ้ต่อย
ใส่ด่างมาจากตลาด
ฟังกันผม
มันวังคันหุ่ม นี่ครับอันนี้ส่วนนี้ปิ้งนะครับปิ้ง ลาบเนาะคือดีแซ่บเนาะ
ลาบดีๆเหนียวๆ
ข้างหน้าเป็นลีโอข้างล่างเป็นเหล้าขาว
ดีละก็จะว่า บ่กินมื้อนี้ก็กินคือเก่า ไปยา
กรอบ
เฮ็ดยังไงเป็นตาเสีย ใส่ลงไปครับ
โอ้
นี่ยังหลังหนึ่งถูกมือ ตกมือไว้ก่อน พอ เหนียวไว้ไปจะปิ้ง เบิ่งนะ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มาเนี่ยหากินข้าวแลงกันไหนกินเขาคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อ ทำนี้ละ เอาไว้ไกล
จะเปียกแน่
เปียกทีอะไรเนี่ยกูเนาะ
หวานเจี๊ยบ
กลับไปห้องนี้จำไม่ได้เจี๊ยบว่ากลับตอนไหน
ข้างหน้าลีโอข้างล่างเหล้าขาว หวานเจี๊ยบ
ยังกระสูบ40ไว้ดอก
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ปิ้งปลา